รถใครเนี่ย
ยังพอมีเวลา
ทำไมขับบุกเข้ามาชิดประติดโต๊ะกินข้าวอีกขนาดนี้อ่ะ
สั้นๆครับเรื่องราวนี้ก็
โอ้ยห่างเพียงนิ้วเดียวเนี่ยยังไงกัน
ภาพออกมาบนโจทย์
ขับเข้ามาทำไม
เดี๋ยวบอก
ใครกันเนี่ย คนนี้หรือเปล่าเนี่ย วัยรุ่นขับรถเข้ามาได้ยังไงบ้านกง
ไม่ใช่
นี่สงสัยวัยรุ่นคนนี้นี่เอง ขับเข้ามา ในบ้านได้ยังไง รู้ด้วยนะเอาไว้ตรงไหน เออ ขับเอาเข้ามา หลานรักลุงใหญ่ ลูกเจ๊ลูกติด มา ช่วย เจ๊ เคยมีลูกมาก่อน ดูดิ ขับเข้ามาสุดเลยดู ขับเข้ามาได้ยังไงเนี่ย น้องอาร์มขับรถเข้ามาสุดรั้วอย่างนี้เลย เอาของลงแบบฉลาดมาก เออ นายกย่อง อยู่บ้าน <laughs> ลุงไปแล้ว ป้าจัดของเตรียมรอแล้ว ลุงต้องยังไงวะเนี่ย ลุงใหญ่ก็จะมุ่งสู่ทางสายธรรม สู่ วัด เขาเรียกวัดอะไรนะวัดวังยาว ไปหาอาจารย์ชาลี ไปขอข้าวกินรถคันนี้ไม่เอาแล้ว นะ ลุงใหญ่ก็จะ รถปิกอัพคันนี้แอร์มันเย็นดี โอ้โห ทำไมรถเยอะอย่างนี้ แทบจะออกไม่ได้เลย รถเยอะมาก ไม่รู้จะไปไหนกันเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวา ช่วงนี้ออกยากครับ บ้านลุงใหญ่นี้เจริญมากจริงๆเนี่ยรอไปดิ ออกยากมากเอาละเว้ยเฮ้ย ว่างพอดีเว้ย ว้าว ลากเกียร์หน่อยเพราะว่ารถมันเยอะไง อ๋อเกียร์สามแล้วเว้ย โอ้โหรถมันเยอะ นี่โรงงาน ว่านหางจระเข้ ดูดิว่านหางจระเข้จริงๆด้วยขายได้ อันนี้ร้านอาหารระเบียงบัว แล้วก็นี่ถึงละ ประมาณ สัก 300-400 เมตรได้มั้ง ถึง ลุงใหญ่จะให้ดูถนนไงถนนที่ทำใหม่อ่ะ แล้วก็ลุงใหญ่นี่ด้วยโชว์การจอดรถที่ ไม่เหมือนใคร ที่แหวกออกไป แหวกแนว คือแนวมันแหวก ส่วนถนนนี่ดูดิ โอ้โหรถมาเร็วมากเลย อุ้ย ไม่เอาเลย ลุงใหญ่ก็ ขับมือเดียว เอา มาดูวะ รถคันนี้มันเป็นรถปิกอัพมันไม่กลัวไง แหนบมัน ทำมาเพื่อหลุมเพื่อบ่อไง เชื่อไหมปรานบุรีเป็นอย่างนี้แล้วโสพล คุณดู ผมถ่ายให้คุณดู ให้คุณดูคนเดียว เฮ้ย นี่มันรถเรานี่หว่า ไม่ใช่เหมือนกันเฉยๆกี้ให้เรากินฝุ่นใช่ไหมเอาคนนี้เอาคืนไป ฝุ่นคืนไป โอ้โห ถนนไม่จะโวยประคุณเอ้ยลุนช่อง นี่จะรออะไรกันเนี่ยฮะ รออะไรกันพี่ เออไปได้ไม่ไป ใส่จะเพิ่งหัดขับ ไม่อยากจะบ่น บ่นแล้วลูกมันจำ จะถึงละ พาไปดูเจ๊ นี่กล้องติดหน้ารถนะเนี่ย เกิดมีเหตุอะไรขึ้นมานะกล้องติดหน้ารถนี่ทำงานทันที เอาแค่เกียร์สี่ ไม่ลงห้าแล้ว ให้แซงไปอีกคันเดียว แซงไปดิ แซงไป หมด ตอนนี้เราละ ชิดฝาเตรียมตบไฟเลี้ยวขวา อีก100 เมตร ถึงที่หมาย ถ้าเป็นไปได้ กลับรถ <laughs> กลับเลยทำไมไม่บอกจะมาบอกถ้าเป็นไปได้ให้กลับรถ ยังไงกัน Google Map โอ้โหจะ ตายห่าข้างหน้ามีรถแทรกเตอร์จะพ้นแดงหรือเปล่าวะเนี่ย ขึ้นลำไว้อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยววางกล้องเลย เดี๋ยวกล้องมืดหน่อยไม่เป็นไรนะวางกล้องเลย โอ้โหรถอะไรวะเนี่ย ไม่รู้รถอะไรทุกยาบ้าเปล่าโอ้โหคันนี้รถอะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวใหญ่เอาให้ชัดๆเลย เอาให้ชัดๆเอาให้ชัดๆเลยให้เพื่อนดูให้ชัดๆเลยอันนี้สี่แยกปราณบุรีครับ ย้อนสอนหรือเปล่าเนี่ยย้อนแสงเปล่า ไม่เอาเพราะว่าคนจะด่าลุงใหญ่ว่าเอ๊ะทำไมจอดไกลจัง เฮ้ยมากันเป็นชุดเลยนี่ทุกยาบ้าเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ใช่ ทุกปูนดูก็รู้แล้วเป็นลูกปูนเลย ก็ ไปไม่ได้ติดฮอนด้าคันงาม แต่ไม่เป็นไรยังพอรอดอยู่ ลุงใหญ่ก็ มาแล้วเจ๊รออยู่ ดูอ้อมใจ เจ๊รออยู่จริงๆด้วย โอ้โห ลุงใหญ่ลงไม่ได้ รถหลังเพียบดู ปราณบุรีเจริญแล้วเห็นไหม มีรถมากมายไฟฝัก ไม่ฝักไฟนะ แค่ไฟฝัก ดูสิ เยอะจริงๆ เห็นไหม เปิดไม่ได้เลยประตู เปิดไปมีปัญหาทันที เพราะว่า รถเยอะจริงๆ เปิดได้แล้วนี่หว่า เปิดได้แล้ว นี่สี่แยกปราณบุรีครับเจ้าพ่อกวนอูฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็ เจ๊หมวย เงินไทย
ป้ายกโต๊ะขึ้นป้า
ยกโต๊ะขึ้นก่อน เป็นยังไงวะยกโต๊ะขึ้นก่อนฟ้า ยกโต๊ะมือเดียว เจอเจ๊ด่า
ไปฝั่งนู้นรับเชือก
เจ๊ไปฝั่งโน้นรัดเชือกเจ๊จะให้เราโดนรถชนตูดนี่วะ ให้โดนรถชนตูด
ไม่เป็นไรชนตูดนี่ก็ชนปาก
ว่าลุงใหญ่ก็จะถ่ายความตึง วันนี้ ให้ระวังรถชนตูด ยกไวๆ เสียบ บ๊ายบาย พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ นี่ก็มี เต่าเรือ เต่าเรือก็มา เมื่อวานนี้จอดตรงนี้ จอดพร้อมกับเราทุกวัน โอ้โห9 นาทีแล้ว คงไม่มีอะไรใหม่ ดูเจ๊ก็แล้วกันนี่เจ๊ก็แจ๋ว ลุงใหญ่ก็จะเดินทางครับ นี่เต่าเรือ เมื่อวานนี้ ไปแย่งที่จอดรถเขา วันนี้มาซื้อโจ๊ก ไปฝากบรรพบุรุษ ลุงใหญ่จะพา กลับบ้าน เอางั้นเลยเหรอ เอาตั้งแต่ไปยันกลับเลยเหรอ ซอยนี้ไม่เอา
65 ล้านใจเพื่อดอกไม้ประชาธิปไตยเป็น
อันนี้มูลนิธิ ร่วม สว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี ที่เก็บศพอะฮะที่ไป โอ้ยมีหลายอย่างหลายแผนกแต่รู้สึกจะพวกนี้ มูลนิธินี่ก็เน้นหนักไปทางเก็บศพ ล้างป่าช้า ศพไร้ญาติขาดมิตร เหมือนศพลุงใหญ่อย่างเงี้ยไร้ญาติขาดมิตร มาอยู่นี่คนเดียวครับลุงใหญ่ไม่มีเพื่อนเลย ก็มาอยู่คนเดียว แต่ว่า เจ๊เขาก็เลี้ยงดีอะนะ ถ้าลุงใหญ่ก็เลยอยู่ดีกินดีมีเงินใช้ ลุงใหญ่นี่เป็นเหมือน หนูตกถังข้าวสุก คือไม่ต้อง มนุษย์เรานี้ถ้าไม่ต้องซื้ออาหารกินอย่างเดียวก็สบาย คือ ที่บ้านเนี่ยเจ๊เนี่ยซื้อให้ครบทุกอย่างเลย มีทั้งผลไม้ของหวานครบครัน คือไม่ต้องซื้ออะไรเลย ไม่รู้สิจะเป็นเพราะว่า เจ๊ใจดีหรือเป็นเพราะว่า นิสัยพื้นฐาน ของเขาเป็นคนชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ว่า เราก็อย่าไปคิดไปแนวนั้นเราก็คิดว่าเขามีน้ำใจ เราซื้อของไปปล่อยไว้ให้เสียบ้างอะไรบ้างซื้อเหลือเฟือซื้อเยอะมาก ซึ่ง ลุงใหญ่ก็เสียดายเสียดายตังค์ บางครั้งก็มีพูด บ้างเล็กน้อยๆแต่ว่าก็ไม่เคยกล้าเพราะกลัวอด ในที่สุดลุงใหญ่ก็ได้กินของ ทั้งของคาวของหวาน ขนมนมเนยขบเคี้ยวครบครันหมดทุกอย่าง โอเค ครับ
วันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2559 วันออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
โอ้ยถ่ายให้ดูทั้งไปทั้งกลับเลยแต่ว่าขากลับดีหน่อย ไม่ได้ยินเลย ทางซ้ายเป็นโรงแรมปานสิริ ทางขวาเป็น อะไรยามาฮ่า คาวาซากิ ยา ใหญ่โฆษณาให้ พวก เพื่อนๆอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเมื่อกี้ ไป ถนนลูกรังขากลับทำไมถนนดีทำเสร็จเร็วจังหรืออะไร ใช่ ทำไม่ได้เสร็จเร็วจังหรอก แต่ว่า ถนนมารวมเลนไง รู้จักถนนรวมเลนไหมเนี่ยใช่ แต่ลุงใหญ่ไม่กลัวนะครับอันนี้มีปั๊มแก๊สแอลด้วยนะครับปั๊มแก๊สแอล ลุงใหญ่เก่งมากขับรถมือเดียว แล้วก็ยังขับรถเร็วอยู่ ดูความเร็วนะครับ จะได้ถึงซะก่อนมาเหยียบ140โอ้ น่ากลัว YouTube จ่ายเงินให้ลุงใหญ่แล้วลุงใหญ่ก็ถ่ายให้เยอะๆเลย ถ่ายให้ดีๆแต่ไม่มีเผลอ ถึงจะขับมือเดียวลุงใหญ่ก็ไม่เผลอ เพราะลุงใหญ่ยังมีสติสัมปชัญญะดีอยู่ ดูแล้วกันถนนสภาพเนี้ย น้ำเปล่า ลุงใหญ่ ถ่ายให้ถึงบ้านเลย ไม่หาว่า ตลาดนัดตะบวย แกเก็บค่าที่คนละ10 บาท คนมาขายกันเพียบเลยพอขายเยอะแกขึ้นเป็น20ขึ้น 100% อ่ะ แต่ก็ยังไม่รู้สึกแพงเพราะว่าที่หน้าอำเภอเก็บ60 บาท แกก็เก็บ20บ้าง40บ้างไปเรื่อยเปื่อยแล้วแต่ร้านเล็กร้านใหญ่อะไรอย่างนี้ แล้วแต่ขายของได้กำไรเยอะได้กำไรน้อยอะไรอย่างนี้ ทำไมต้องอะไรอย่างนี้ด้วยนี่ไงโรงงานว่านที่เมื่อกี้ลุงใหญ่ให้ดูอ่ะ นี่โรงงานว่าน ขับรถตรงนี้ต้องระวังครับเพราะพี่น้อง เนี่ยชาวเมียนมาเยอะมากเลย เมื่อพี่น้องชาวเมียนมาเยอะ ก็ทำให้เกิด อะไรอ่ะ เกิด ไอ้จราจรคนละฝั่งไง คือของเขาแบบจราจรของเขาเนี่ยมาแล้ว จราจรของเขาแบบยังไงนะ เขายังไงก็ไม่รู้ละจราจร แกล้งลูก กินไข่ต้มแล้ว ลุงใหญ่แกล้งลูกเจ๊
เข้ามาค่ะ
แกล้งมัน
ไทยนะคะที่ดูแลเรื่อง
กินข้าวต้มแล้วหมดแรง
เขาก็บอกว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยให้ความสำคัญกับการผลิตชิ้นส่วนในประเทศก่อน
ไปเฝ้ากงมา กินข้าวต้มไข่เค็ม
คือถ้าจะเอานำเข้าเข้ามาเนี่ยโอเค
หมดแรง
0% แต่ว่ารายได้ในประเทศในระดับของการจ้างงานไม่เกิดขึ้นถ้าหากไม่ประกอบในบ้านเรา
ไปอยู่ประจวบมา 3วันหิว ไม่มีอาหาร
ก็เลยอยากให้หันกลับมามองตรงนี้ด้วยนะคะเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้น
เสียดายตังค์แบบลุงไม่ซื้อกิน
การจ้างงานจะได้ดีขึ้นค่ะ
กินกล้วยทั้งเครือเหลือแค่นี้
แล้วคำถามต่อมามีรถไฟฟ้าแบบนี้แล้ว
โอ้โห
จะไปเสียบปลั๊กชาร์จที่ไหนกันต่อจากบ้านเหรอ
นี่ลุงใหญ่ถ่ายไปตั้ง 17 นาทีเลยเหรอ
ต่อจากคอนโดทุกที่มันก็ไม่ไหวไหม
ไม่เอาแล้วครับ ถึงบ้านแล้วเอาแค่นี้พอ
ไฟฟ้าหมด ไฟแดงขึ้นเหมือนโทรศัพท์ตึ๊ดๆเงี้ยทำยังไงเนี่ยแหละค่ะ
กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายครับ
มันน่าจะชาร์จไม่พอนะคะ
ขอบคุณครับที่กด Subscribe กดติดตามให้ลุงใหญ่มาตลอด
ถ้าไฟฟ้ามันก็คงได้แหละอีกหน่อยคงมีแต่ว่าน่าจะเป็นขนาดใหญ่ๆกับมือถือของเรา
ขอบคุณมากครับ
นี่เป็นภาพตัวอย่างของ ถ้าเป็นน้ำมันเรียกว่าปั๊มน้ำมันเนาะอันนี้เรียกว่าปั๊มไฟแล้วกัน
อ๋อเออดีนะ
เป็นของการไฟฟ้าที่เขาทำมาแล้ว ซึ่งเป็นของภาครัฐเนี่ยไปถึงปุ๊บเสียบปั๊บแต่ไม่มีน้ำมันไหลออกมานะคะ
เออ
เดี๋ยวให้ดูแถมให้ดูรถคันสวยก่อน
เวลาบอกชาร์จไฟค่ะเสียบปุ๊บกี่นาทีกี่นาทีคิดตังกันไป
ยัง
แต่ว่าในเอกชนปตท.ที่เป็นเจ้าใหญ่ของบ้านเรา
ป้ายทะเบียนอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ย้าย
ก็เตรียมแล้วเหมือนกันมีการมาตั้ง
เพราะเราไม่ได้ขับไปไหน
แล้ว แห่งว่าปีหน้า
เอาวางไว้ดูเล่น
ฟังแล้วไงว่าอุ๊ยรัฐบาลเดินหน้าเหรองั้นปีหน้าฉันเร่งทำดีกว่าปีหน้าตั้งเป้าเลยปตท.บอกว่าขอทำแบบนี้เหมือนกันสัก20
เป็นเหมือนพวงกุญแจ
แห่งอ่ะส่วนเรื่องของการเก็บค่าชาร์จไฟจะเก็บกันยังไงน้ำมันคิดเป็นลิตรเนาะและค่าไฟจะคิดกันยังไงเดือนนี้นะคะทาง
ให้ดู
พลังงานกระทรวงพลังงานเขาบอกว่าจะเรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามา
ดูซ้ายดูขวาก่อนแล้วมาดูซ้าย
ดีนะในการเก็บกันเพราะว่าถ้าหากว่าเข้ามาแล้ว
เอาแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ